กรณีที่นายกรัฐมนตรีเตรียมออกหนังสือถึง 20 มหาเศรษฐีของชาติจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยมหาเศรษฐีเขาจะช่วยอะไรกับรัฐบาลได้บ้าง
ก็ต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่า มหาเศรษฐีผมว่าหลายหลายคนนะฮะ คือรัฐบาลคงไม่ได้ขอร้องเขาก็คงช่วยอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าจะปรากฏออกมาเป็นข่าวหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กระทบกับสังคม แล้วก็รุนแรงมาก เพราะว่ามันกระทบกับเรียกว่ามิติที่เกี่ยวกับสังคมนะฮะ ถึง 4-5 มิติเลย ซึ่งยังไม่เคยมีมาก่อนเลย มิติที่หนึ่งก็คือความอยู่รอดของมนุษย์ นะครับความเป็นความตาย เกิดของโคโรนา อันที่สองก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของตัว ตลาดการเงิน นะฮะเห็นได้ว่ารัฐบาลก็จะมีมาตรการในช่วยเพื่อไม่ให้มันลามปามไปสู่เรื่องของตลาดการเงิน อันที่สามคือตัวเศรษฐกิจ กับตัวที่สี่ก็คือเป็นเรื่องของสังคม เพราะว่าถูกกระทบคนตกงานกันเป็นแถวเลยร้านค้าใครอยู่ดีๆนะฮะ เหมือนอย่างในเมืองนอกใครจะเชื่อเปิดร้านมา เกือบจะ 50-60 ปีนะฮะ ปิดเลย นะครับที่อเมริกานี่ใกล้ๆนั่นเลยในเมืองไทยก็เหมือนกันนะฮะว่าทุกอย่างจบและสุดท้ายทางด้านจิตวิทยาทุกคนมันมีสภาพรู้สึกมัน เรียกว่าย่ำแย่นะฮะในสภาพที่มันท้อแท้หรือเรื่องอะไรต่างๆเพราะฉะนั้น5มิติเนี่ย ใครก็ตามที่พูดง่ายมีความเป็นมนุษย์นะฮะมันรู้สึกทันทีเลยว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่ตัวเขาเองนะฮะเพราะอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจว่า มหาเศรษฐีนะฮะจำนวนไม่น้อยเลยนะฮะที่คงจะช่วยอยู่แต่สิ่งที่รัฐบาลทำผมว่าถูกต้องนะครับเพราะว่าในกรณีก็เป็นลักษณะอันหนึ่งนะฮะที่จะมีความรู้สึกนะครับให้มันมีส่วนร่วมนะครับในลักษณะที่เป็นส่วนร่วมที่มันมีการประสานงาน เพราะฉะนั้นไอ้ที่ส่งจดหมายไปเนี่ยคงไม่ใช่เป็นเรื่องของเงินอย่างเดียว นะครับมันเป็นเรื่องของการที่จะมาประสานงานนะครับประสานงานอันแรกก็คือ ฟังแนวคิดเพราะพวกนี้ก็มีอะไรครับมีลูกน้องตัวเขาเองก็มีความสามารถที่บริหารธุรกิจต่างๆได้ดีเพราะนี่ก็ต้องคิดว่าถ้ามันเจอวิกฤตอย่างเนี้ยจะร่วมมือกันยังไงเพราะฉะนั้นนี้ผมคิดว่าเป็นการที่จะเรียกว่าหา อะไรครับคำปรึกษานอกเหนือจากกลุ่มแต่แน่นอนมหาเศรษฐีบางคนก็อยู่ในกลุ่มรัฐบาลนะฮะก็เข้าไปช่วยรัฐบาลอยู่แล้วแต่อันนี้มองกว้างขึ้นอันนี้ที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าหนีไม่พ้นนะฮะว่าจะมีความช่วยเหลือทางด้านยังไงบ้างนะครับส่วนเรื่องการเงินนั้นถ้า ยังไงครับถ้าหากว่าต่างคนต่างมาช่วยขึ้นมาซึ่งเขาก็ช่วยอยู่แล้วถ้าสามารถที่จะดำเนินมาตรการคืออาจจะเรียกว่าใช้ ตัวเนี้ยนะครับในการที่จะกระจายคำว่ากระจายคืออะไรครับอาจจะอย่างบางคนนะฮะเริ่มที่จะให้พอขอร้องขึ้นมาเป็นแบบนี้มันก็เป็นรูปธรรมเพราะว่าตอนนี้แจกเงินเท่าไหร่ 5,000 มันไม่ทั่วถึงอ่ะเพราะในกรณีก็อาจจะเรียกว่า ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยอันนี้อันที่สองนะฮะอันที่สามก็คิดว่าเป็นเรื่องที่อาจจะช่วยเหลือในรูปของอะไรฮะช่วยสังคมเราจะเห็นว่ามหาเศรษฐีหรือว่าไม่ใช่เศรษฐีคนธรรมดาเป็นดาราเงี้ยก็ออกมาแจกจ่ายไอ้พวกอะไรฮะพวกอาหารแต่อันนี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งเพราะแจกจ่ายไปคุมไม่ดีนะฮะมันก็เกิดการกระจายตัวนะครับกับอันสุดท้ายที่ผมคิดว่าสำคัญอันหนึ่งก็คือว่าการส่งตัวนี้นะฮะมันเป็นการส่งไม่ใช่แค่กับเศรษฐีเท่านั้นเองเป็นการส่งบอกว่าเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องของประชาชนทั่วไปนะฮะเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่พอมีกำลังนะฮะไม่จำเป็นต้องอยู่ในนั้นเนี่ยน่าจะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมว่านี้ก็เป็นเรื่องอันหนึ่งที่เป็นการ ส่งมิติของการสื่อสารให้รู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต่างคนต่างถ้าพอมีกำลังซึ่งช่วยเหลือซึ่งกันและกันซึ่งอันนี้ผมก็คิดว่าไอ้ที่เขียนอยู่ที่ตรงนี้นะครับแต่ก็แน่นอนครับก็ต้องยอมรับว่า รัฐบาลเองนะฮะก็อยู่มีข้อจำกัดนะฮะข้อจำกัดในแง่ไหนครับ เราก็มีงบประมาณที่มีข้อจำกัดมากเพราะฉะนั้นที่รัฐบาลทำไป 1.9 ล้านล้านนะครับที่จริงมันมีมากกว่านั้นเพราะว่ามันมีบางส่วนที่มาจากธนาคารออมสินในเรื่องของอะไรครับ ไอตัวเงินกองทุนที่มันมีอยู่นะครับบางส่วนก็ยังไม่ได้รวมในตัว อะไรครับ 10% หรือต่างๆ แต่ว่าอันนี้ยังไม่รู้ว่าโคโรนามันจะจบเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นไอ้การที่เราเตรียมไว้ประมาณมากกว่า 1.9 ล้านล้านเนี่ยนะฮะมันก็จะเอามาใช้ในเรื่อง 4-5 ประเด็นที่รัฐบาลตั้งเอาไว้นะฮะตั้งแต่ช่วยบรรเทาตั้งแต่เรื่องของช่วยเกษตรกร และที่สำคัญคือช่วยทางด้านเพียงพอสำหรับเรื่องหยุดยากับไอ้พวกอะไรครับอุปกรณ์ทางการแพทย์อันนี้สำคัญที่สุดอีกอันนึงก็ช่วยในเรื่องของอะไรครับกระตุ้นเศรษฐกิจที่จะคู่ขนานกันไปหลังจากที่ล็อกดาวน์ต่างๆเหล่านี้ลดลงไปบ้างแต่เรายังไม่รู้ว่าโคโรนาจบเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นรัฐบาลเองก็ต้องเตรียมเงินที่ต้องเพิ่มขึ้นมาหลังจากนี้เหมือนหลายประเทศไม่ใช่ล็อกเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้นะฮะความจำเป็นในการที่จะเรียกว่าพึ่งพาเงินนะครับนอกงบประมาณเนี่ยมันก็ยิ่งสูงขึ้นเพราะในกรณีก็เป็นอีกอันหนึ่งในการปูพื้นสำหรับเตรียมการในส่วนหนึ่งก็คือสงวนในตัวงบเพราะว่าที่ใช้อยู่ 1.9 ล้านนะหนี้สาธารณะก็ปาขึ้นไปตัวเลขยังไม่ต้องทำอะไรเลย GDP มันลดลงเหลือ 5 ก็ขึ้นไป 50 เพราะว่ามีการใช้ 60 เรื่องของอะไรครับงบประมาณการขาดดุลก็อยู่ที่ 5% กว่าแล้วเพราะฉะนั้นในกรณีก็ต้องยอมรับว่าจะต้องมีการเตรียมการเผื่อไว้เพราะฉะนั้นในกรณีก็ขอร้องนะฮะหรือว่าคนที่พอจะขึ้นมาด้วยก็มาช่วยอะไรครับช่วยกันสนับสนุนเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเรียกว่ากันนะครับไอ้ตัวเงินตรงนี้มันรองรับกับสถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนอยู่อันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งฮะที่เป็นเหตุผลของการที่ผลจากการที่ส่งไอ้ตัวจดหมายหรือว่าเปิดผนึกนะฮะให้กับทางด้านของมหาเศรษฐีแต่ผมมองว่ามันไม่ใช่เพียงเท่านี้เพราะการมองแบบนี้เท่ากับว่าเป็นการบอกให้คนหลายคนนะฮะว่าถ้าคุณอยู่ในฐานะที่พอที่จะช่วยเหลือสังคมได้มาช่วยกันหน่อย
ทีนี้พอนายกออกมาประกาศแบบนี้ครับอาจารย์ มุมมองของคนหรือว่าประชาชนเนี่ยอาจจะมองว่าเอ๊ะเป็นการขอเงิ หรือเปล่ารัฐบาลถังแตกหรือเปล่าจนกลายเป็นนิยามคำว่ารัฐบาลขอทานอาจารย์มองยังไง
เวลาที่เราบอกว่ารัฐบาลถังแตกเราก็ต้องมาดูทั้งข้อเท็จจริงๆไหม นะฮะเราจะเห็นได้ภาพชัดนะฮะว่ารัฐบาลเองนะฮะก็อยู่ในฐานะที่เรียกว่าสภาพการคลังนะฮะ ก่อนหน้าที่จะเกิดวิกฤตเนี่ยสภาพการคลังเราก็ดีใช้ได้เลย นะครับเราจะเห็นได้ชัดนะฮะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะสภาพการคลังเนี่ยอธิบายง่ายๆเลยถ้าเป็นไปตามที่วิเคราะห์ไว้นะฮะ หนี้สาธารณะ 40% ธรรมดา 60% ก็เป็นเครื่องบอกว่าเฮ้ยต้องระวังนะฮะแต่ไม่ได้หมายความว่าแย่นะฮะนะครับแล้วก็ การขาดดุลก็ประมาณก็ 2% กว่าอย่าให้เกิน 3 แต่พอมีมาตรการ1ล้านล้าน 1.9 ล้านล้านเข้ามาเนี่ยไอ้ตัวเลขก็เพิ่มขึ้นไปผมให้ ทางด้านของหนี้สาธารณะขึ้นไปที่60 คุณครับในภาวะที่เกิดวิกฤตเนี่ยหลายประเทศนะฮะมีการยืดหยุ่นหมดเลย สิงคโปร์เนี่ย100 กว่าเปอร์เซ็นต์ละ นะครับในกรณีของยุโรปนะครับ ขึ้นไปเท่าไหร่ครับเฉลี่ยนะฮะอิตาลีเนี่ย130จะปาขึ้นไป190เลยซ้ำนะครับ ของประเทศต่างๆใน EU แม้กระทั่งเยอรมันเองก็ยังมีความยืดหยุ่นนะครับในการที่จะให้ไอตัวเขาเรียกว่าดัชนีตัววัดเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีผมก็คิดว่า รัฐบาลเองอยู่ในฐานะที่ทำจนหมด นะครับถามว่าจะกู้ต่อได้ไหมได้ครับเพราะว่าไอ้ตัวหนี้สาธารณะมันอยู่ตรงนี้เพียงแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ไม่ควรนะแต่ว่าในภาวะที่มันจำเป็นจริงๆถ้าโควิดมันยังหยุดไม่ได้แต่ละประเทศต้องมีความยืดหยุ่นในส่วนนี้แหละครับเราจะเห็นอเมริกานะฮะ เราจะได้ยินคำว่าบาซูก้าบาซูก้าเนี่ยมันมาจากเยอรมันเมื่อประมาณเดือนกว่า2เดือนที่งบประมาณนะฮะนายกก็พูดอะไรครับไม่อั้นเลยเพราะอเมริกาก็มีลักษณะอะไรครับใช้เงินเท่าไหร่ครับ2ล้านล้านนี่ยังไม่พอนะกำลังจะคุยกับทางด้านสภาจะลงมาอีก500,000 กว่าล้านและยังไม่รวมเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศนะฮะมีความจำเป็นต้องใช้เงินอย่างมากเลยเพราะว่าอยู่ในฐานะเพราะฉะนั้นในกรณีถามว่ารัฐบาลถังแตกไหมเราก็มาดูข้อเท็จจริงมันยังไม่ได้อยู่ในฐานะนั้นเลยก็เราจะมีเรื่องของอะไรครับดูจากหนี้สาธารณะดูจากเรื่องการขาดดุลแม้ว่าจะเกินเลยจาก 3% ไปและที่สำคัญอันนึงคือเรามีเงินสำรอง 200,000 กว่าล้าน 220,000 มีหนี้ทั้งระยะสั้นระยะยาวเนี่ยประมาณแสนบวก มันยังมีอยู่นั่นขึ้นมาเลยเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ก็ขอเรียนว่าโดยภาพรวมแล้วน่าคงจะไม่ได้อยู่ในฐานะนั้นแต่สิ่งต่างๆก็คือว่าเราไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีข้อจำกัดมีข้อจำกัดเพราะที่ทุกอย่างมันมีข้อจำกัดของมันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็คงไม่อยากที่จะให้ สถานการณ์คลังของเราเนี่ยมันยืดไปถึงขนาดนะแต่อย่างน้อยที่สุดเตรียมเผื่อไว้เพราะว่าสถานการณ์ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยเคยมีกรณีนี้ไหมฮะ อาจารย์ที่รัฐบาลออกหนังสือเพื่อขอความร่วมมือกับมหาเศรษฐี
เท่าที่ผมจำได้ไม่มี นะครับเท่าที่จำได้เพราะยังไม่เคยมีสถานการณ์แบบนี้ นะฮะ ในรอบเรียกว่าผมคิดว่าในรอบ100 ปีเลยที่ผมคิดว่าในรอบ100 ปีเพราะว่าสถานการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นนะฮะแต่ตอนนั้นพวกเราก็รู้จักในประวัติศาสตร์ก็คือเกิดเขาเรียกว่าหวัดสเปน Spanish flu นะฮะ1918 กับ 1919 2 ปีนะครับแต่ตอนนั้นมันโลกยังไม่ได้โลกาภิวัตน์ลงมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เป็นผลกระทบที่ผมอาจจะเรียกว่าเป็นการเกิดขึ้นในรอบ100 ปีครับ
หลายคนบอกว่า มหาเศรษฐีอาจจะไม่ต้องร่วมมือกับรัฐบาลในการช่วยเหลือประชาชนหรืออาจจะมาช่วยเหลือเองเพราะว่า
ก็มีทำอยู่
อันนี้ก็ทำได้ใช่ไหมอาจารย์
ทำได้อยู่แล้วและผมคิดว่าหลายคนทำเพียงแต่เขาอาจจะไม่ได้เอ่ยเราไม่ได้เห็นเขาในสื่อหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจำนวนมหาเศรษฐีที่เล่านะฮะผมว่าจำนวนไม่น้อยนะครับและนอกหนักนั้นยังมีเศรษฐีนอกเหนือจาก20 คนผมเชื่อพวกนี้ก็มีตังค์และพวกนี้ก็เข้ามาช่วยเหลือในตัวเขาเองอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในกรณีเพียงแต่ว่าไอ้จดหมายอันเนี้ยนะฮะผมมองว่าเป็นลักษณะที่สำคัญย่อเป็น2เรื่องแล้วกัน
ครับ
เรื่องหนึ่งก็คือเป็นการขอความร่วมมือจะเรียกว่าความช่วยเหลือก็ได้ในมิติต่างๆตั้งแต่เรื่องของเงินนะครับเรื่องของอะไรครับความร่วมมือในด้านระบบคิดและการประสานงานนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งกับอีกส่วนหนึ่งมัน ก้าวไปไกลกว่า 20 เท่ากับเป็นความรู้สึกกระตุ้นให้คนมีความรู้สึกให้พวกเรานะครับที่พอมีกำลังเนี่ยน่าจะมาช่วยเหลือซึ่งกันและกันผมมองที่จุดนี้มากกว่านะครับ
งั้นมุมนี้ก็ไม่ได้เกี่ยวกันสำหรับประชาชนที่เขาเข้าใจว่าเอ๊ะตอนนี้ที่นายกออกมาบอกว่าเงิน 5,000 มีพอจ่ายแค่เดือนเดียวแล้วก็พอรอบที่สองมาออกบอกว่าขอความร่วมมือจากมหาเศรษฐีตรงนี้อาจจะเชื่อมโยงกันไหมอาจารย์ว่าเอ๊ะต้องเอาเงินจากมหาเศรษฐีไปจ่ายประชาชน 5,000
ก็อันนี้ต้องตีความว่าไม่ใช่ว่ารัฐบาลไม่มีตังค์นะฮะแต่ทุกคนน่ะมันมีข้อจำกัดพอมีข้อจำกัดในสถานะแบบนี้นะฮะถ้าจะบอกว่าให้เราช่วยทุกคนในโลกผมเชื่อไม่มีประเทศไหนอยู่รอดได้เลยเพราะฉะนั้นทุกประเทศก็จะมาคำนวณว่าความเพียงพอของงบประมาณนะครับภายใต้การที่เราจะทำได้นะครับมันก็มี2กลุ่มอันเนี้ยกลุ่มหนึ่งที่รัฐบาลถังแตก
ครับ ครับ
อันนี้เห็นได้ชัดอันนี้ดูได้จากไหน นี่ไงอาร์เจนตินาอันนี้ชัดเลย รัฐบาลทำไงครับมีช่วยเหลือประชาชนนะฮะแต่ช่วยนิดเดียว ถามว่าขนาดนี้ไงเขากำลังขอความช่วยเหลือ IMF เพราะว่าติดเนี่ย IMF ขออะไรครับ1ขอให้ IMF ตัดเงินต้นถ้าจำไม่ผิด 5% แล้วก็ตัดดอกเบี้ย แล้วก็ขอไม่ชำระ3 ปี นึกภาพออกไหมครับ และยังไม่พอครับยังต้องขอความช่วยเหลือเพิ่มอันนั้นเลยสิครับที่อยู่ในฐานะของเราไม่มีสภาพแบบนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลของเราก็เหมือนรัฐบาลหลายแห่งนะครับว่าจะต้องมีการบริหารนะฮะภายใต้งบประมาณที่มันมีจำกัดนะครับแล้วก็จะต้องรองรับกับสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นการบริหารตัวนี้ที่ทำให้รัฐบาลเองถ้าหากเป็นไปได้นะฮะก็หมายความว่ามีใครมาช่วยเหลือได้เพื่อที่จะสงวนในตัวงบประมาณนั้นเนี่ยนะฮะสำหรับที่จะรองรับต่อไปยิ่งดีใหญ่เพราะฉะนั้นในกรณีต้องเข้าใจแต่แน่นอนทุกประเทศมันมีข้อจำกัดไม่ใช่ทุกอย่างเพียงแต่ว่าบางประเทศที่โชคดีหน่อยเป็นประเทศที่รวยมากนะครับแล้วก็โอ้โหมีเงินเยอะกับโชคดีหน่อยก็เป็นประเทศที่เขาเรียกว่าประเทศ สวัสดิการ พูดง่ายๆวันนี้ประเทศทุกประเทศที่เป็นสังคมประชาธิปไตยเสรีนิยมกำลังกลายพันธุ์มาเป็นสังคมนิยมจนกระทั่งเขาใช้ศัพท์ตัวหนึ่งในภาษาฝรั่งเศสนะฮะว่าเป็นผมพูดภาษาอังกฤษก็แล้วกัน nationalization of wage ใช่ไหมครับ หมายความว่าอะไรครับภาษาฝรั่งเศสก็ nationalisation du salaire ปรากฏว่า ไอ้เงินเดือนของคุณอ่ะ เป็นของรัฐไปแล้วเพราะบริษัทต่างๆในฝรั่งเศสไม่มีเงินจ่ายรัฐบาลบอกผมจ่ายเงินเดือนให้คุณ และเขามี รัฐสวัสดิการ 80% ถึง 100% ซึ่งประเภทแบบนี้มันไม่ใช่ทุกประเทศทำได้เพราะฉะนั้นในกรณีนี้หลายๆประเทศก็ใช้วิธีแบบของเราฮะมากน้อยอยู่ที่ตรงไหนเพราะฉะนั้นงบประมาณที่เราใช้ตอนนี้ประมาณ 10% ของ GDP นะฮะ 1.9 ล้านล้านเนี่ยก็ถือว่าเยอะมาก ในระดับหนึ่งแล้วครับ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเพียงพอเพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมรองรับเพราะว่ามันจะไม่รู้จะจบเมื่อไหร่ถ้าจบเร็วสถานการณ์ก็ดีขึ้นแต่ถ้าจบช้าเราก็ต้องเตรียมเงินสำหรับรองรับอะไรครับงวดต่อไปและยังไม่รู้ว่าไอ้ตัวโคโรนามันมีเวฟ1เวฟ2อะไรทำนองนี้เหมือนกับที่สิงคโปร์กำลังเจออยู่เนี่ย
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ